เวลานี้มีคนเสียดายคุณ เขาเป็นใครทำไมเสียดายคุณ เวลานี้เราดูพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม มีคนเขาเสียดายคุณมากเลย เรามาดูพลังงานไพ่กันนะ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม เขาเป็นใครทำไมเขาเสียดายคุณ เวลานี้ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม ห้าใบนะ คนคนนี้ทำไมเขาเสียดายคุณ เขาเป็นใคร เป็นคลิปโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ The Lover คนรักของคุณนั่นเอง คนที่เคยอยู่ร่วมกัน คนที่เคยอยู่ด้วยกัน The Love ใต้สำรับ The Sun ทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากนี้ไปจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะ ที่ผ่านมาคุณสองคนไม่โอเคกันใช่ไหม จากนี้ไป The Sun ทุกสิ่งทุกอย่างจะเจอแต่แสงสว่าง The Sun Ten of Pentacles คนคนนี้เขาจะมีความมั่นคงให้คุณ เขาจะมีการสร้างความลงตัวให้คุณ คนคนนี้ชาวธาตุดินประสบกันก่อน Two of Cups คนคนรักของคุณนั่นเอง เขาเคยมีความรักกับคุณมากมายคนคนนี้ มีความรักต่อกันอย่างมาก มีความสุขร่วมกัน Two of Cups คนรักของคุณนั่นเอง เขาเสียดายคุณ เคยมีความรักด้วยกันอย่าง มีความสุข Two of Cups ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน สิบถ้วยกรกฎพิจิกมีน ที่ผ่านมาคุณมีความสุขกับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตากัน เขาคิดถึงความเป็นครอบครัวคุณ เขาเสียดายคุณ ที่คุณเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนที่ดีมากๆ Two of Ten of Cups เขายังคิดถึงความหลัง คิดถึงความดีของคุณที่เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือน ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เวลานี้เขาเสียดายคุณจากการที่เขาเดินจากคุณไป จากการที่เขามีประเด็นต่อกันกับคุณ ชาวธาตุน้ำ เขาอยากจะเริ่มต้นกับคุณนะ คนคนนี้ เขาอยากจะเริ่มต้นกับคุณ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาคิดถึงความหลังที่ผ่านมากับคุณ ความรักคุณสองคน พลังงานไพ่มีแต่ความรักดีมากๆ เขาเสียดายคุณ จากการที่เขาเดินจากคุณไป จากการที่เขาทิ้งคุณไป คนคนนี้ เวลานี้เขาเสียดายคุณมากๆ คิดถึงความหลัง คิดถึงครอบครัวที่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข Ten of Cups เป็นครอบครัวที่มีความสุขมากมาย ณ เวลานี้เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ คนคนนี้ เขาอยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขายังรักคุณเรามาขยายไพ่ The Lover เขายังรักคุณนะ The Lover เขาไม่เคยลืมคุณ คนคนนี้ จากในการจากการที่เขาทำไม่ดีกับคุณ คนคนนี้ เขามีคุณอยู่ในใจเสมอ เขาไม่เคยลืมคุณ จากการที่คุณสองคนมีการทะเลาะกันอย่างมากมาย The Tower ทะเลาะกันอย่างรุนแรง แต่ณเวลานี้เขาเสียดายคุณ เขาอยากกลับมาหาคุณ เขาอยากรักคุณเหมือนเดิม คนคนนี้ เขาคิดถึงความหลังที่ผ่านมากับครอบครัวที่มีความสุขมากมาย กับความรักที่มีต่อคุณ เขารักคุณ คุณรักเขา สองคนคุณรักกัน ตอนนี้เขารักคุณนะ เขาอยากกลับมาหาคุณ เขาเสียดายคุณนะ คนคนนี้ คนที่เคยเดินจากคุณไป คนนี้เวลานี้ เขาเสียดายคุณมากๆนะ คุณอยู่ในใจเขาเสมอนะ